Hi everybody สวัสดีค่ะ มาเจอกับ Teacher Max อีกแล้วนะคะ เป็นอย่างไรกันบ้าง How are you today? เป็นอย่างไรบ้าง การบ้านที่ให้ไปเมื่อ week ที่แล้วสัปดาห์ที่แล้วทำได้ไหมคะ ทำได้แน่เลยอะวันนี้ครูจะมาสอนเพิ่มนะคะ วันนี้ English with Teacher Max Teacher Max นะ ไปดูต่อว่าวันนี้ครูจะมาสอนเรื่องอะไร Teacher จะมาสอนเรื่องอะไรนะ ดูนะคะ ว้าว เห็นไหม Seven day of the week ก็คือวันทั้ง เจ็ด ในสัปดาห์ สัปดาห์หนึ่งมีกี่วันคะ เจ็ด วัน seven day มีวันอะไรบ้าง เราเคยท่องตอนอนุบาลไหมเคยท่องได้ แต่วันนี้ครูจะมาสอนว่ามันมีตัวสะกดอะไรบ้าง มันมีอะไรบ้างในคำคำหนึ่งอ่ะ มาดูกัน เดี๋ยวครูขอใช้ปากกาก่อนนะอ่ะ วันแรก Sunday Sunday ตัวนี้อ่านว่า Sunday ก็คือวันอาทิตย์ วันอาทิตย์จะเป็นสีอะไรเอ่ย เห็นพารากราฟที่ครูให้ไหมไหมคะ วันอาทิตย์คือสีแดง วันอาทิตย์ภาษาอังกฤษเรียกว่า Sunday ก็คือมี S U N D A Y Sunday วันอาทิตย์ ต่อไปนะคะ วันจันทร์ภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไรเอ่ย ดูตามนะคะ Monday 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 คือวันจันทร์ วันจันทร์สีเหลือง มีตัวสะกดอะไรบ้าง M O N D A Y Monday วันจันทร์ Tuesday Tuesday วันอะไรคะ วันอะไร ต่อจากวันจันทร์ วันอังคาร วันอังคาร ภาษาอังกฤษสเปลว่าอะไร T U E S D A Y Tuesday วันอังคาร วันอังคารสีชมพู วันพุธที่เราชอบเล่นกีฬากันวันพุธ Wednesday Wednesday วันพุธ สเปลคือ W E D N E S D A Y Wednesday วันพุธ วันพุธสีเขียว ต่อไปค่ะ วันพฤหัสบดี Thursday Thursday T H U R S D A Y Thursday วันพฤหัสสีส้ม วันศุกร์ล่ะ วันศุกร์เขาเรียกว่าอะไรภาษาอังกฤษ รู้ไหมคะ วันศุกร์ Friday Friday วันศุกร์ สเปลอย่างไรเรามาดูกัน F R I D A Y Friday วันศุกร์ วันศุกร์สีฟ้า วันเสาร์ที่เราชื่นชอบ ว้าว วันเสาร์ที่เราชื่นชอบ Saturday Saturday วันเสาร์ Saturday วันเสาร์สีม่วง Spell S A T U R D A Y Saturday Saturday อ่ะเรามาอ่านตั้งแต่วันอาทิตย์ถึงวันเสาร์นะคะ เรามาอ่านพร้อม teacher นะ Sunday Sunday วันอาทิตย์ Monday Monday วันจันทร์ Tuesday Tuesday วันอังคาร Wednesday Wednesday วันพุธ Thursday Thursday วันพฤหัสบดี Friday Friday วันศุกร์ Saturday Saturday วันเสาร์ ไปต่อนะคะ อ่ะ เรายังอยู่ในเรื่องวันทั้งเจ็ดในสัปดาห์หรือ seven days of the week เปิดเทอมมาเราจะต้องรู้แล้วว่า เจ็ด วันในภาษาอังกฤษมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราจะมาอ่านกันพร้อมกันนะคะ แล้วก็สเปลไปพร้อมกัน Sunday ถ้าคุณเจอ S U N D A Y ก็คือ Sunday คือวันอาทิตย์ ถ้าคุณเจอตัวนี้คุณต้องรู้เลยว่า อ๋อ teacher มันคือ Sunday คือวันอาทิตย์ S U N D A Y Sunday วันอาทิตย์ Next เมื่อคุณเจอวันอาทิตย์แล้ว วันจันทร์เราต้องมาโรงเรียน เราต้องรู้แล้ว อ๋อ Monday ก็คือวันจันทร์ มีตัวสเปลอะไรบ้าง M O N D A Y Monday วันจันทร์ ต่อด้วยวันอังคารเลยนะคะ วันอังคารสีชมพู T O T U E S D A Y Tuesday Tuesday วันอังคาร จำให้แม่นเลยนะคะ วันอังคารสเปลว่าอะไรบ้าง ไหนสเปลให้ teacher ฟังสิ T U E S D A Y Tuesday วันอังคาร ต่อด้วยวันพุธเลย วันพุธยาวหน่อยนะคะ วันพุธมันจะตัวยาวหน่อยนึง Wednesday Wednesday ไม่ได้อ่านว่า Wednesday นะคะ Wednesday Wednesday มันมี S เราต้อง accent ออกมาคือ Wednesday วันพุธ W E D N E S D A Y Wednesday วันพุธ ตัวนี้เด็กๆพยายามจำนะคะ เพราะว่ามันจะยาวนิดนึงนะ จำไปทีละสามตัวนะคะ จำ เดี๋ยวครูจะเอาปากกาให้จำนะว่าจำตรงไหนบ้าง จะเริ่มจำที่ W E D N E S D A Y Wednesday วันพุธ ต่อไปเลยวันพฤหัสบดี Thursday Thursday วันพฤหัสบดีนะคะ T H U R S D A Y Thursday วันพฤหัสบดีจำยังไงจำไปทีละตัวเลยจำไปทีละตัวเลย T H U R S ก็คือ Thurs D A Y day Thursday วันพฤหัสสีส้มวันพฤหัสบดีนะคะอ่ะวันต่อไปนะคะ วันอะไรเอ่ยสีฟ้า วันศุกร์ Friday Friday อ่านตาม teacher นะ เราจะไม่อ่านว่า Friday เพราะว่าตัว R ในภาษาอังกฤษให้กระดกลิ้นไปแตะที่บนเพดาน เราจะอ่านว่า Friday Friday วันศุกร์อ่ะ speak ตาม teacher Friday Friday วันศุกร์ต่อนะคะ ถ้าใครไม่เข้าใจตรงไหนถาม teacher นะ ตอบมาในไลน์ได้นะคะ ต่อไปนะคะ วันเสาร์ วันเสาร์ที่เราชื่นชอบ วันเสาร์ Saturday Saturday ก็คือวันเสาร์ spell อย่างไร S A T U R D A Y Saturday วันเสาร์ วิธีการจำนะคะ วิธีการจำว่าเราจะจำตัวภาษาอังกฤษอย่างไร ให้คุณจำไปหนึ่ง สอง สาม แบบนี้จำ S A หนึ่งอันแล้วนะ S A T U R อันที่สอง D A Y อันที่สามและเอามารวมกัน มันจะได้ Saturday วิธีการจำนะคะ ถ้าหนูไปจำทั้งหมดเลย เนี่ย แบบนี้ทั้งหมดเลยไม่ได้ เราจะจำไม่ได้แน่นอน ให้คุณจำไปทีละหนึ่งวรรคหนึ่งวรรคหนึ่งวรรคมันจะได้ทั้งหมดสามวรรค คุณจะจำภาษาอังกฤษได้อ่ะอย่าลืมกัน เรามาพูดอีกครั้งหนึ่ง Saturday Saturday วันเสาร์ ทั้งหมดมีเท่านี้นะคะ ต่อไปเราจะมาทำแบบฝึกหัดกัน เหมือนที่ในสมุดการบ้านของคุณเลยนะ ที่ครูให้ไปให้ที่ที่ teacher ให้ไปนะคะ เขาบอกว่า write the day of the week เขียนวันทั้งเจ็ดเป็นภาษาอังกฤษ ข้อที่หนึ่งวันอาทิตย์ วันอาทิตย์ teacher จะให้ตัวอย่างมา teacher จะให้ตัว S มาให้หนูเติมตรงนี้ไป เริ่มวันอาทิตย์ก็คือ Sunday เป็นตัว S เราจะต้องเติมอะไรลงไป ก็คือ U N D A Y Sunday วันอาทิตย์ ต่อไปข้อที่สองวันจันทร์ Monday ขึ้นต้นด้วยตัว M หนูลอง spell ดูนะว่าต่อไปมันจะคือตัวอะไร ข้อที่สาม วันอังคาร Tuesday ขึ้นต้นด้วยตัว T ตัวที่เหลือมันจะต้องมีอะไร spell ตามมา ให้หนูไปดูในหน้าที่ครูให้ไปนะคะ จะมีบอกหมดเลยว่าวันอาทิตย์ Sunday คือมีตัวอะไรบ้าง spell ว่าอะไรบ้าง วันจันทร์ spell ยังไง วันอังคาร spell ยังไง วันพุธ spell ยังไง จนถึงวันเสาร์ให้หนูดูที่หน้านั้นแล้วมาตอบคำถามในหน้านี้ได้เลยค่ะ อันนี้ครูอธิบายตรงนี้นะคะ อย่าลืมทำการบ้านกันนะคะ บ๊ายบาย